ส่วนคลิปนี้จะเป็นเรื่องของยาฉีดเก็บฆ่าหญ้าแล้วนะ เป็นตอนที่สามแล้ว ซึ่งตอนก่อนนั้นเนี่ยก็ได้คุยไปแล้วในเรื่องของตั้งแต่ตอนแรกเป็นเรื่องยาคุมเลนใช่ไหมในนาหวานน้ำต้ม ตอนถัดมาตอนที่สองก็จะเป็นเรื่องของ อ่ายาคุมค่าใช่ไหม มียาอะไรบ้าง ฉีดยังไงตอนไหนดีที่สุด ส่วนคลิปนี้เป็นตอนที่สามก็หลังจากฉีดยาเก็บหญ้าแล้วถ้าเกิดเราคุมน้ำไม่อยู่หรือว่าเลือกยาไม่ดี แล้วหญ้ามันหลงเหลือ เราก็ต้องมาฉีดเก็บ คราวนี้ไอ้วิธีการฉีดเก็บหลักการฉีดเก็บ วิธีการเลือกยา เอ๊ะเราจะเลือกยาตัวไหนดี ใช่ไหมมันจะมีคำตอบอยู่ในคลิปนี้นี่แหละ เดี๋ยวไปดูกัน คราวนี้มาดูวิธีการฉีดเก็บก่อนก่อนที่จะไปเลือกซื้อยาเนี่ยเราต้องมาดูก่อน วิธีการฉีดเก็บที่ดีนะข้อแรกเลยต้องฉีดก่อนหญ้าออกดอกจะดีที่สุดใช่ไหมปกติหญ้าที่มันออกดอกก็จะประมาณสักประมาณสักหนึ่งเดือนขึ้นไปใช่ไหม ก็จะมีพวกกกเริ่มออกดอก แล้วก็ถัดไปก็ประมาณสักสี่สิบกว่าวันพวกหญ้า ดอกขาวเข้านกเริ่มออกดอกแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องฉีดก่อนที่หญ้าออกดอกจะดีที่สุด ก็คือไอ้ช่วงหญ้าที่มันออกดอกแล้วเนี่ยแสดงว่าคือมันสมบูรณ์แข็งแรงสูงสุดแล้วพอมันสมบูรณ์แข็งแรงสูงสุดก็ต้องใช้ยาเยอะที่สุดนะใช่ไหมแล้วถัดมาเวลาฉีดอย่าให้มีน้ำขังในนาใช่ไหม คือดินชุ่มๆเปียกๆได้แต่นาอย่ามีน้ำขังจะดีที่สุดแล้วก็เวลาพ่นเนี่ย ก็พยายามพ่นให้มันทั่วต้นหญ้านะไม่ว่าจะด้านบนกับด้านล่างถ้าเป็นไปได้นะแล้วก็ที่สำคัญเลยหลังฉีดยาเก็บแล้วอย่าใส่ปุ๋ยรอให้หญ้าตายหมดก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ยเพราะไม่งั้นมันฟื้น ถัดมาเรามาดูวิธีการเลือกยาอย่างแรกเลยเราต้องเลือกยาให้ตรงกับชนิดหญ้าที่มันอยู่ในนาเราที่มันเล็ดลอดออกมาแล้วอย่างที่สองต้องใช้สารกลุ่มที่ ไม่ตรงกับ ยาที่เราใช้ตอนคุมค่าใช่ไหม เพราะว่า ถ้าสมมุติอ่านมันมีหญ้าเข้านกเหลือแต่ว่าตอนคุมค่าเราใช้พวกสารกลุ่มบิสไพริแบค ไพราโซซันฟูรอนไพริเบนโซซิมหรือว่าพีน็อกซูแลมไอพวกนี้อยู่กลุ่มเดียวกันทั้งหมด แต่พอตอน มันเล็ดลอดออกมาแสดงว่ามันจะดื้อยาไอพวกนี้แหละเพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนกลุ่มยาเพราะนั้นใช่ไหมพอเปลี่ยนกลุ่มยาไปใช้กลุ่มไหนคือกลุ่มที่ไม่ใช่ไอพวกกลุ่มแรกนั่นแหละอาจจะเป็นฟีน็อกซาพรอป ทีทริสคลีฟ็อกซิดีมหรือว่าเป็นตัวไพซีโลก็ได้ใช่ไหมให้มันต่างกลุ่มไปส่วนไอ้วิธีการจัดการยาด้วยยาเดี๋ยวไปคุยต่อกันในตอนที่สี่คลิปหนึ่งด้วยกันคราวนี้เดี๋ยวกลับมาตรงเรื่อง ยาเก็บหญ้าต่อ อันนี้กลุ่มแรกที่จะคุยอ่ะก็คือกลุ่มของยาฉีดเก็บพวกหญ้าใบแคบนะหญ้าใบแคบอย่างเช่นอะไรอ่าหญ้าข้าวนกหรือว่าพุ่มพวงหางหมานี่แหละหญ้าเดือยหญ้ากระดูกไก่อันนี้ แล้วถัดมาก็คือหญ้าดอกขาวแต่หญ้าดอกขาวอาจจะไม่ค่อยเจอแล้วนะถ้าเราใช้ยาคุมเลนดีๆเนี่ยหญ้าดอกขาวแทบจะหายไปเลยใช่ไหมคราวนี้มาที่ยาเก็บก่อนยาเก็บหญ้าใบแคบเนี่ยอันนี้เป็นกลุ่มเดียวกันนะชื่อสามัญทั้งหมดเนี่ยตัวเนี้ยทั้งหมดในหน้าเนี่ยเป็นสารอยู่ในกลุ่มเดียวกันสารในกลุ่มนี้ก็จะมีตัวฟีนอกซาพรอปจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ชื่อสามัญฟีนอกซาพรอปเนี่ยฟีโนซาพรอปเนี่ยคือตัวเดียวกันถัดไปก็คือตัวไซฮอโลฟอปใช่ไหมแล้วก็มีเมทาบิฟอปแล้วก็โปรฟอกซิดิมใช่ไหมอันนี้คืออยู่กลุ่มเดียวกันนั่นหนูใช้เก็บหญ้าใบแคบส่วนแต่ละตัวมันจะเก่งหญ้า ชนิดนี้มากกว่าชนิดนี้ต่างกันเล็กน้อยถ้าอย่างสมมติตัวฟีนอกซาพรอปก็อาจจะเก่งในหญ้าดอกขาวมากกว่าข้าวนกกระดูกไก่แต่ว่าเดี๋ยวนี้หญ้าดอกขาวดื้อยาแล้ว กับสารชนิดนี้ฉีดไปก็จะไม่ค่อยตายส่วนถ้าเป็นพวกเอ่อไพซิโลหรือทีทิสสองตัวเนี้ยจะเก่งกับตัวหญ้าข้าวนกกับกระดูกไก่มากกว่าสารฟีนอกซาพรอปรวมกับสารไซฮาโลฟอปใช่ไหมคราวเนี้ย ก็ไปเลือกใช้เอาแต่ สารกลุ่มนี้ พยายามฉีดตอนที่หญ้ายังไม่ออกดอกนะยังไม่ออกดอกเน้นเลยเพราะว่าไอสารพวกเนี้ยมันจะเข้าไป ดูดซึมแล้วก็เข้าไป ทำให้ตรงข้อมันเน่า ซึ่งไอตอนที่มันยังเล็กเนี่ยข้อมันยังไม่ยืดใช่ไหมข้อมันอยู่ที่โคนๆเวลาเราฉีดไปมันก็จะไป เน่าตรงไส้ตรงที่โคนมาเลยมันก็จะตายไปทั้งต้นแต่ถ้ามันออกดอกแล้วเนี่ยก็คือข้อมันจะยืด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 ออกมาแล้วเพราะว่าเราฉีดไปเนี่ยยามันโดนใบปุ๊บมันดูดซึมไปที่ข้อมันจะไปที่ข้อบนก่อนเลยข้อบนสุดที่ติดอยู่กับดอกไอ้ข้อนั้นน่ะมันจะตายพอดึงปุ๊บมันจะหลุดแต่ไอ้โคนข้างล่างมันไม่ตายเพราะมันไม่ถึงข้อข้างล่าง มันก็จะแตก หน่อออกมาใหม่แล้วก็ออกดอกต่อได้อีก เพราะฉะนั้นยากลุ่มนี้เน้นเลยต้องฉีดในช่วงที่หญ้ายังไม่ยืดข้อหรือว่าหญ้ายังไม่ออกดอกนะ จะดีที่สุดแต่ว่าถ้าจำเป็นต้องใช้จริงๆ ตอนที่หญ้าออกดอกแล้วก็ ใช้ได้แต่แนะนำให้ฉีดให้มันทั่วนิดนึงแล้วก็พยายามฉีดให้มันถึงใบด้านล่างเพราะว่า ไอ้ใบด้านล่างมันจะดูดซึมยาเข้าไปแล้วมันจะเข้าไปถึงข้อที่มันอยู่ด้านล่างลงไปอีกไงนะเพราะนั้นถ้ายาออกดอกแล้วแนะนำฉีดให้มันกดลงไปถึงใบด้านล่างนิดนึงสำหรับยากลุ่มนี้ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเทคนิคการใช้คร่าวๆที่ร้านค้ารวมทั้งนักวิชาการทั่วไปไม่รู้จะรู้เฉพาะคนที่ทำงานวิจัยจริงๆถึงจะทราบนะอันนี้ก็คือแถมไปให้จะได้ใช้กันอยู่ ถัดมาจะเป็นยากลุ่มของพวกยาเก็บได้ยาได้หลากหลายชนิดทั้งใบแคบ บางชนิดรวมทั้งใบกว้างแล้วก็กกใช่ไหมไอยากลุ่มเนี้ยก็คือกลุ่มของพวกบิสไพริแบคทั้งหลายไพลาโซซันฟูลอนเอ๊ะก็อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มเดียวกันรวมทั้งไอตัวไพแองเคอร์ไพริเบนซ็อกซิมพินอกซูแลมไอเนี้ยอยู่กลุ่มเดียวกันทั้งหมดไอยากลุ่มเนี้ยมันจะมีความเฉพาะอย่างหนึ่งมัน ใช้กับหญ้าดอกขาวไม่ได้เลยแต่หญ้าข้าวนกได้ซึ่งเป็นหญ้าใบแคบหญ้ากระดูกไก่ได้รวมทั้งกกต่างๆกกทรายหนวดปลาดุกแห้วหมูนาผักหวานเทียนาใช้ได้หมดแต่ยากลุ่มนี้ไม่แนะนำให้ฉีดตอนที่หญ้าโตมากหรือว่าหญ้าก่อนออกดอกใช่ไหมหญ้าอายุไม่เกินยี่สิบห้าวันสามสิบวันอย่าให้เกินเนี่ยเพราะว่า ไอยากลุ่มนี้เนี่ยถ้าหญ้าออกดอกแล้วจะไม่ค่อยตายและมันจะตายยากตายเหมือนกันแต่ตายยากแล้วก็ไอ้พวกหญ้า เอ่อใบกว้างอย่างเช่นผักปอดกับไอ้เทียนนาถ้าโตแล้วหญ้ายากลุ่มเนี่ยจะไม่ค่อยเก่ง คราวนี้ถัดไปเดี๋ยวไปยาดูยากลุ่มของที่เก็บเฉพาะตระกูลกกทั้งหลายกับใบกว้างกกไม่ว่าจะเป็นกกซ้ายกกขนางหนวดปลาดุกแห้วหมูนาใบกว้างก็ไม่ว่าจะเป็นผักปอดนาหรือเทียนนาโดยที่ว่าไอยาเก็บของ ยาในกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายชนิดใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นสารคาเฟนตราโซนเอกท็อกซีซัลฟูรอนหรือว่าสารผสมอย่างอัลมิกซ์ก็คือคอลิมูลอนเมทันฟูลอนซึ่งไอ้พวกนี้ก็จะอยู่กลุ่มใกล้เคียงกันนะส่วนตัวถัดไปก็จะเป็นบาสกรานหรือว่าเบนทาโซนนะอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเลยรวมทั้ง เอ็ม ซี พี เอ กับ สอง สี่ ดี ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเลยซึ่งไอ้ยาเก็บ พวกกกกับใบกว้างพวกนี้จะมีอยู่หลากหลายกลุ่มใช่ไหมมันก็ สามารถเลือกใช้ได้ใช่ไหมแต่ว่า <coughs> ถ้าให้แนะนำอะนะ ไอ้ยาของกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเป็นหญ้าโตออกดอกแล้วนะไม่ว่าจะเป็นกกซ้ายหนวดปลาดุกผักปอดผักพริกเทนาที่ออกดอกแล้วเนี่ยมันจะมีตัวที่ใช้ได้ดีก็คือตัว บาสกราหรือว่าเบนทาโซนใช่ไหม แล้วก็ เอ็ม ซี พี เอ แล้วก็รวมทาง ไอ สอง สี่ ดี เนี่ยไอสามตัวเนี้ยใช้กับระยะหญ้าออกดอกของมันได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าให้แนะนำตัวที่ปลอดภัยกับข้าวสุดก็จะเป็นตัวบาสการหรือสารเบนทาโซนรองลงมาก็จะเป็น เอ็ม ซี พี เอ แต่ว่าตัว สอง สี่ ดี เนี่ยถ้าใช้อัตราสูงข้าวจะอาเลยนะก็ไม่อยากจะแนะนำในช่วงที่ข้าวโตแล้วอ่ะเพราะเดี๋ยวข้าวอ่านส่วนตัวสุดท้ายตัวถัดมาตัวนี้เฉพาะเลยนะมันเป็นสารที่ได้กับไอตัวข้าวหญ้าข้าวนก ยาหางหมาอย่างเดียวเลย ชนิดเดียวเลยมันก็คือตัวสารควินคอแลกไม่ว่าจะเป็นสูตรน้ำหรือว่าสูตรผงอะนะก็มันจะได้แค่หญ้า ข้าวนกยาหางหมาชนิดเดียวเลย เอาละครับไอ้ส่วนตัวยาเก็บเนี่ยก็จะฝากไว้เท่านี้ส่วนเดี๋ยวตอนถัดไปตอนสี่เนี่ยจะคุยถึงในเรื่องการสลับยาแหละใช่ไหมเพราะถ้าสมมุติเราเจอยาดื้อยา เราจะสลับยามันยังไง อะสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ความรู้ไป พอสมควรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วถ้ามีคอมเมนต์มีคำถามอะไร inbox มาถามได้เลย หรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องพืชอะไรแมลงศัตรูแบบไหน ยาอะไรก็แนะนำมาได้เดี๋ยวจะรวบรวมแล้วก็มาทำคลิปแบ่งปันความรู้กันคลิปนี้ก็ฝากไปเท่านี้นะ